อาภรณ์ใดๆในโลกที่นุ่งห่มแล้วจะงามเท่าอาภรณ์แห่งศีลไม่มี ยาจกคนเข็นถ้ามีศีลก็ไม่เป็นที่รังเกียจของใคร หัวหน้าถ้ามีศีลก็เป็นที่เคารพของลูกน้อง คนงานถ้ามีศีลก็เป็นที่วางใจของเจ้านาย ศิษย์ ถ้ามีศีลก็เป็นที่เอ็นดูของครูอาจารย์ อาจารย์ถ้ามีศีลศิษย์ก็กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ บุรุษก็ดีสตรีก็ตาม หากเป็นบุคคลผู้ไร้ศีลเสียแล้ว อาภรณ์ราคาแพงจะช่วยอะไรได้ ถ้าจะช่วยได้คงเพียงช่วยปิดบังความอุจาดตาของเรือนร่างเท่านั้น บุคคลผู้ไม่อาจรักษาศีลได้ย่อมชื่อว่าเป็นบุคคลผู้สูญสิ้นทุกอย่างในชีวิตไปหมดแล้ว เหมือนต้นไม้ที่ถูกถากเปลือกออกรอบโคนต้น แม้ยืนต้นอยู่ได้ก็ยืนอยู่เพียงเพื่อรอวันสละใบและยืนต้นตายเท่านั้น ตราบใดที่ยังสามารถรักษาศีลได้ชีวิตก็ยังหวังความเจริญได้ตราบนั้น ด้วยการมีศีลทรัพย์ ที่เป็นของมีค่าหายาก ก็จะสามารถหาได้ง่ายขึ้น ทรัพย์ที่หามาได้แล้วก็จะไม่วิบัติ เพราะความประพฤติของตน ด้วยการมีศีล สุขอันปราณีตที่ยังไม่เคยพบก็จะได้พบ ความสุขอันปราณีตที่ได้พบแล้ว ก็จะยิ่งงอกงามไพบูลย์เหมือนดินดำน้ำชุ่ม จะปลูกพืชชนิดใดก็งอกงามเติบโต ผู้มีศีลบริสุทธิ์ไม่เศร้าหมอง จะอยู่ที่ไหนก็พบแต่ความสุขความเย็นใจ ร่างกายที่สกปรกเพราะเหงื่อใคร สามารถชำระล้างให้สะอาดด้วยน้ำ แต่ความผิดบาปอันเป็นมลทินของใจ ย่อมไม่มีน้ำสะอาดใดในโลกชำระล้างให้สะอาดได้เลย นอกจากศีลและความประพฤติชอบเท่านั้น หากจนทรัพย์ไม่อาจหาซื้อเครื่องประดับราคาแพงประดับกายได้ จงหาศีลมาประดับกายแทนเถิด แล้วกายท่านจะดูงามน่าชมขึ้นมาทันที หากจนทรัพย์ไม่อาจหาซื้ออาภรณ์หรูมาสวมใส่ได้ จงใช้อาภรณ์ราคาถูกตามอัตภาพแล้วสวมทับด้วยอาภรณ์แห่งศีลเถิด แล้วท่านจะดูมีเสน่ห์น่าคบหาทันที ผู้มีศีลเป็นอาภรณ์ย่อมประสบความโชคดีอย่างน้อย5 อย่าง คนมีศีลถึงพร้อมแล้วด้วยศีลย่อมไม่ยากจน ย่อมสามารถแสวงหาทรัพย์ได้ง่าย ย่อมสะสมทรัพย์ไว้ได้มาก อันอาศัยความไม่ประมาทเป็นเหตุ นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่1ของคนมีศีล อีกข้อหนึ่ง เกียรติศัพท์อันงามของคนมีศีลถึงพร้อมแล้วด้วยศีล ย่อมขจรขจายไปไกล กลิ่นดอกไม้ย่อมหอมไกลเฉพาะตามลม แต่กลิ่นแห่งศีลหอมไปไกลทั้งตามลมและทวนลม ในโลกนี้จะมีใครน่าเข้าใกล้น่าไว้ใจเท่าผู้มีศีล นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่สองของคนมีศีล อีกข้อหนึ่ง คนมีศีลถึงพร้อมแล้วด้วยศีลจะเข้าไปสู่สังคมใดๆ คือสังคมคนใช้แรงงานสังคมข้าราชการสังคมผู้มียศศักดิ์สังคมนักปฏิบัติธรรมหรือสังคมนักบวช ย่อมรู้สึกอาจหาญมั่นใจเหมือนราชสีห์เจ้าแห่งพงไพร จะเยื้องย่างไปไหนก็สง่างาม นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่สามของคนมีศีล อีกข้อหนึ่ง คนมีศีลถึงพร้อมแล้วด้วยศีล เมื่อยามชีวิตดำเนินมาถึงวาระสุดท้ายตามกฎของธรรมชาติที่มิอาจหลีกเลี่ยงได้ ย่อมจากลาโลกนี้อย่างมีรอยยิ้มในดวงใจ เพราะสุภนิมิตแห่งความมีศีลย่อมฉายชัดในขณะมรณกาล นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่สี่ของคนมีศีล อีกข้อหนึ่ง คนมีศีลถึงพร้อมแล้วด้วยศีลเบื้องหน้าแต่ละทิ้งอัตภาพนี้ไป ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์อันเป็นภพภูมิที่เป็นทิพย์มีสุขอันปราณีต เช่นมีกายทิพย์ กายทิพย์ของเทวดานั้นบริสุทธิ์สะอาด ผ่องใสมีรัศมีน่าชมยิ่ง ไม่มีเหงื่อใครและกลิ่นน่ารังเกียจเหมือนกายมนุษย์ แม้มีอายุหลายหมื่นปี ผิวพรรณก็ยังดูสวยงามเหมือนหนุ่มสาวแรกรุ่น ไม่เหี่ยวย่นหย่อนยานตกกระเหมือนผิวมนุษย์ อาภรณ์ของเทวดาก็ล้วนแต่เป็นทิพย์ บางเบางดงามพอดีกับผู้สวมใส่ อาหารเทวดาก็เป็นอาหารทิพย์ เมื่อถึงเวลาบริโภคเพียงนึกถึงก็ปรากฏขึ้นทันที อร่อยโดยไม่ต้องปรุงรสสำเร็จโดยไม่ต้องมีแม่ครัว แม้อายุของเทวดาก็เป็นทิพย์ ถ้าเปรียบอายุไขมนุษย์เหมือนเวลาของโลก อายุทิพย์ของเทวดาย่อมเหมือนเวลาของปีแสง นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่ห้าของผู้มีศีล